กับพี่น้องครับนี่ครับเส้นทางที่เราพยายามแก้ไขนะครับ เห็นใจคนใช้รถใช้ถนนมากนะครับ ตอนนี้ครับ นี่ครับสนามสภาพถนนเลนด้านซ้ายนะครับเนี่ยครับ อย่างที่เห็น นะครับพยายามแก้ก็แก้ไม่หายนะครับ แต่วันนี้เครื่องจักรกลก็กำลังเตรียมที่จะลงยางมะตอยให้พี่น้องได้วิ่งรถสะดวก นะครับเห็นไหมครับสภาพการจราจรวันนี้นะครับน้ำขัง ผมเอามาไม้มาปักไว้เพื่อให้รถใหญ่ได้วิ่งมาด้านซ้ายนะครับ เพื่อจะได้ไม่แย่งผิวจราจรให้กับรถเล็กนะครับ ผมเอาไม้มาปักเอาไว้ แต่สุดท้ายก็รถไม่วิ่งเพราะว่าเขาไม่เห็นน้ำครับเขาไม่เห็นผิวจราจรน้ำมันปิดทางอยู่ มันทำให้เสี่ยงเขาไม่รู้ว่ารถวิ่งไปแล้วมันจะตกหลุมตกหลุมหรือเปล่านะ ก็เห็นหน้าเห็นใจคนใช้รถนะครับ ก็ผมก็พยายามยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อจะได้ดูว่าการทำงานเขาจะคืบหน้าไปได้ขนาดไหนนะครับผมนะครับ บางคนก็ด่าบางคนก็เห็นใจ บางคนก็กลับรถแบบมักง่ายนะครับทำให้รถชะลอตัวหยุดเลยนะครับนะครับ ตอนนี้มีการปิดปิดจราจรแล้วครับนะครับ ปิดปิดจราจรนะครับ เพื่อจะบดอัดดินตรงที่เป็นหลุมอยู่เมื่อกี้นะครับ เพื่อจะได้ให้ให้รถได้วิ่งได้สะดวกนะครับครับเครื่องจักรเครื่องบดอัดมาแล้วครับ เพื่อจะเอาผิวจราจรให้แน่นลง เขาก็พยายามนะครับ แต่เราต้องกระตุ้นให้เขาจนกระทั่งเรารู้จักครับ